สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับนุ่นที่ช่องนุ่นนิ่นอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนทุกคนม้วนผมทรงนี้กันนะคะ เป็นแบบว่าม้วนผมสำหรับผมสั้นประบ่านะคะ เป็นลอนแบบคล้ายๆแบบนี้เนาะนี่ค่ะทุกคนทรงที่เสร็จแล้วมันก็จะเป็นลอนแบบนี้นะคะ ระหว่างวันมันก็จะคลายกว่านี้อีกนะคะสำหรับคนที่แบบผมแบนหรืออยากให้ผมมีวอลลุ่มอะไรเงี้ยวิธีนี้ก็คือ work มากๆนะคะทุกคนมันทำให้ผมเราดูเยอะดูใหญ่ขึ้นนะคะงั้นเราไปดูอุปกรณ์แล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะตัวนี้จะเป็น Lesasha jumbo curl อันนี้ 25 mm นะคะความร้อนที่นุ่นใช้อยู่ที่ 180 ค่ะทุกคน แล้วก็จะเก็บแบบตรงขมับนะคะเนี่ยประมาณนี้ ไป เพราะว่าชั้นข้างในเราจะม้วนแบบแค่งุ้มเข้านะคะให้ปลายมันไม่ทื่อเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปเก็บรายละเอียดชั้นข้างบนกัน ก็จับแกนเป็นแบบตรงๆแบบนี้เนาะแล้วก็ม้วนแบบนี้เลย แล้วก็ค้างไว้นะคะ สำหรับใครที่แบบผมไม่ได้ เยอะมากก็ใส่เข้าไปทีเดียวได้เลยนะคะแบบนี้ แล้วก็ถ้าใครผมเยอะก็อาจจะแบ่งเป็น2ช่อก็ได้เนาะหน้าหลังอะไรอย่างนี้นะคะนี่ค่ะแล้วก็จะได้มาแบบนี้เนาะอีกข้างนึงก็เหมือนกันนะคะ ระวังโดนคอด้วยนะคะทุกคน นี่จับตรงๆนะคะแล้วก็ดึงมาแบบใกล้ๆปลาย แล้วก็ม้วนขึ้นไป ตรงนี้มันไม่ร้อนเนาะจับได้นุกก็ส่วนใหญ่ก็จะลองไว้แบบนี้นะคะเพราะว่าจะได้ป้องกันไม่ให้แบบว่ามันโดนหน้านะทุกคนเพราะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอนะคะทุกคนต้องระวังด้วยนะเพราะมันร้อนมากเลย นี่ค่ะชั้นข้างในก็แค่นี้เลยนะคะทุกคนส่วนใหญ่นุ่นก็จะมัดเก็บไว้นะคะแบบหลวมๆเพราะว่าเป็นคนแบบไม่สามารถหาชั้นผมถ้าเราปล่อยลงมาเงี้ยชั้นผมมันจะปนกันนะคะก็เลยมัดเก็บไว้เซฟสุดนะคะแบ่งกลางนี้เอามาสองฝั่งก่อนเนาะ แล้วก็จะเริ่มม้วนนะคะทุกคน จับมาแบบชั้นประมาณนี้นะคะทุกคนลองแบบเอานิ้วรีดดูให้ไม่ให้มันแบบหนาเกินนะให้มันค่อนข้างบางนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะม้วนออกนะคะก็คือใส่แกนเข้าไปเสร็จแล้วก็ หักข้อมือไปข้างหลังเนาะ นี่นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาอย่างนี้ แล้วก็พันนะคะเดี๋ยวมันจะมีกิมมิคตรงชั้นบนสุดอีกทีนึงนะทุกคนคือเราจะแบบว่ามีการม้วนย้ำชั้นบางๆที่อยู่บนสุดนะคะ อันนี้เราก็ม้วนไปเลย นี่นะคะหนีบไปแบบกลางๆเห็นป้านุ่นแบ่งเป็นสองฝั่งนะแล้วก็พลิกข้อมือไปข้างหลัง เสร็จปุ๊บแล้วเราก็ค่อยๆเลื่อนนะคะ เนี่ยจับปลายนี้ไว้แล้วก็ค่อยๆอ้านี่ เงียบๆมันนะให้มันแบบค่อยๆเข้าไปในเครื่องนะคะแล้วก็ม้วนกลับขึ้นไป แล้วก็ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็ช่อข้างหน้าเราก็รีดให้มันแบบ แบนๆหน่อยนะคะ การม้วนก็คือเราจะม้วนตอนที่เขาเป็นแผ่นบางๆนะคะทุกคน ไม่ให้ผมมันทับกันเป็นหนาๆนะ เพราะว่าลอนมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งไปนะคะ ข้างหน้าเราอาจจะแบบม้วนขึ้นไปให้มันชิดหนังหัวนิดนึงเนาะ แล้วก็ค้างไว้นานนิดนึงนะคะ เพื่อให้ลอนมันชัดๆ ได้ข้างนี้แล้วเดี๋ยวก็จะมาม้วนข้างนี้กันต่อ ก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็ปล่อยผมข้างหลังลงมาเลย เดี๋ยวเรารอให้อันนี้อุ่นแป๊บนึง เพราะว่าข้างนี้มันยังร้อนอยู่เนาะ นี่ค่ะ ทุกคนก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างเป็นหลอดใช่ไหมคะ ต่อไปมาถึงขั้นตอนข้างบนนะคะ ปกติเนี่ยถ้าสมมติว่าเราสางเลยอะ่ะ มันจะได้ลอนแบบไม่ค่อยไปถึงข้างบน แล้วก็หัวตรงนี้มันจะดูลีบ ทุกคนก็ ใช้วิธีการสอยนะคะ นี่ มันจะแบบว่าทำให้มันสลับสับหว่างกันแบบนี้ เอานิ้วแบบว่าสอยๆมานะคะ แล้วก็แยกออกมาเลย แยกออกมาเลยนะ เราอยากให้แบบว่าลอนที่มันอยู่บนสุดของผมอะค่ะ มันเท่ากันหมด ก็เลยต้องเอามาทั้งแถบเลยนะ แล้วก็ใช้วิธีอย่างนี้ ใกล้ๆโคนนะ แล้วก็ม้วนไปข้างหลัง นี่ค่ะ ที่จะยกโคนให้แบบมันดูมีวอลลุ่มนะทุกคน แต่ว่าถ้าเราหยิบทีละช่อมาม้วนอย่างเงี้ย ลอนมันจะไม่เท่ากันนะคะ นุ่นคิดว่าวิธีเนี้ย work สุดแหละ เท่าที่นุ่นลองมานะ โอเคค่ะ แล้วก็ปล่อยออก นี่มันก็จะได้แบบนี้ เดี๋ยวทำข้างนี้ด้วย นะคะ เสร็จแล้ว สางเลย เอามือสอดและสางแบบนี้ครับ จะได้แบบนี้นะทุกคน ใครที่หัวแบนนะคะ เราทำแบบนี้ เอาพาดแล้วก็ยกนี้ แล้วก็ถูๆแบบนี้ ข้างนี้ด้วย นี่ค่ะ มันก็จะพองๆ รอแป๊บหนึ่ง ช่วงที่เรารอเขาคลายตัวเราก็มา ม้วนหน้าม้านะคะ สำหรับคนที่มีหน้าม้า จับอันนี้มา แล้วก็อย่างนี้ โค้งให้มันแบบ เป็นตัว C อะค่ะ ไปข้างหน้าอย่างนี้ อย่าโค้งนาน อย่าแช่นานนะคะ เพราะว่าผมมันจะหัก นี่ ก็จะได้หน้าม้าแบบนี้เลย ต่อไปแล้วก็เก็บรายละเอียดนะคะ สมมติว่าเราอยากให้ข้างหน้าตรงนี้มันม้วนไปอีกแล้วก็แบ่งออกมาได้ นี่ ข้างหน้ามันจะได้ดูเป็นแบบ ฟืบอย่างนี้เนาะ โอเค แล้วก็จะได้ทรงผมแบบนี้เลยนะคะทุกคน ก็ เวลาเราหวีอ่ะลอนมันก็จะคล้ายๆแบบนี้นะคะ นี่ ลอนมันก็จะค่อนข้างแบบจับช่อกันนะ เป็นแบบเป็น curl แบบบางๆแบบนี้นะคะนี่อันนี้มันไม่ค่อยม้วนด้วย แล้วก็ม้วนย้ำได้นะคะสำหรับอันไหนที่เราไม่ชอบ นี่ ประมาณนี้ค่ะ ชั้นข้างในที่เราม้วนงุ้มมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ชั้นข้างนอกเราม้วนออกเนาะ ก็จะได้ลอนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ระหว่างวันถ้าเขาคลายตัวค่ะ มันก็จะแบบ ได้ลอนที่ดูแบบสบายๆกว่านี้เนาะ โอเคค่ะ วันนี้ก็มาสอนทุกคนทำทรงผมทรงนี้กันนะคะ เป็นแบบว่าทำง่ายๆเนาะ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย